การเลือกจัดทีมวิญญาจารย์จัดยังไงเพื่อให้เราต่อสู้ผ่านด่านหรือต่อสู้ arena ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Spirit Master ตำนานภูตถังซานใน part นี้ก็จะมาไกด์แนวทางในการจัดทีม เลือกเหล่าวิญญาจารย์ว่าเราจะจัดทีมยังไง เอาจริงการต่อสู้ตะลุยด่านส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างง่าย เพราะแค่เราทำพลังถึง เราก็จะสามารถผ่านไปด่านต่อๆไปได้ เพราะเขาก็จะมีระบบกวาดล้าง หรือข้ามการต่อสู้ ด่านในช่วงแรกเขาก็จะพลังไม่ได้เยอะมาก แต่ในกรณีที่เราทำพลัง บี พี ไม่ถึง อันนี้เราก็ต้องมาจัดทีม เพื่อให้ต่อสู้ได้ง่ายขึ้น โดยทีมของเหล่าวิญญาจารย์นะครับ เราจะลงตัวหลักได้ สี่ ตัว และก็จะมีวิญญาจารย์ช่วยเหลือ ที่เขาจะปลดล็อกช่อง เมื่อระดับเลเวลเราถึง ส่วนในการเลือก skill เราก็ต้องดูว่าเราจะใช้งานวิญญาจารย์ตัวไหน เพราะว่าแต่ละตัวก็จะมี skill ช่วยเหลือไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันไป เรียกว่าตรงนี้จะค่อนข้างสำคัญ แต่เอาแค่ทีมหลักของวิญญาจารย์ก่อน พวกเราวิญญาจารย์เขาก็จะมีเป็นประเภทมีสายของเขานะครับ ก็จะแยกหลักๆเป็น สี่ สาย มีสาย def หรือสายป้องกัน มีสายช่วยเหลือ หรือเป็นพวกตัวละครสนับสนุน มีสายโจมตี P Attack มีสายโจมตี M Attack ฉะนั้นในทีมก็ควรที่ต้องมีป้องกัน หนึ่ง ตัว มี support หนึ่ง ตัว และโจมตีเนี่ยเราต้องเลือกเอาว่าเราจะใส่โจมตีเวทสองตัว ใส่โจมตีกายภาพ หนึ่ง ตัว หรือว่าใส่โจมตีกายภาพ สอง ตัว หรือว่าใส่อย่างละตัวได้หมดเลยนะครับ ซึ่งในทีมณปัจจุบันผมใส่เป็นโจมตีกายภาพ สอง ตัว sup หนึ่ง ตัว แท้งหนึ่ง ตัว ตัวแท้งถ้าตัดพวกตัวละครระดับ A ระดับ B ไป ก็จะมีระดับ เอส เอส แล้วก็ระดับ S ในกรณีที่เราไม่มีระดับ เอส เอส ให้เพื่อนๆเลือกใช้เซียนต้าหลัว หรือเซียนเล่นสรีได้เลยนะครับ เพราะว่า สอง ตัวละครนี้ดีอยู่แล้ว โดยถ้าเป็นเซียนต้าหลัว เขาก็จะสร้าง damage ทำให้ศัตรูติดมึนงงได้ด้วย และก็ยังทำการ heal วิญญาจารย์ที่มี เอช พี ต่ำที่สุดจากการเปลี่ยนแปลง damage ได้นะครับ skill ติดตัวของเขาเนี่ยยังทำการพุ่งจู่โจมใส่เป้าหมาย และผลักถอยหลังอย่างแรง เวลาเรากดจิ้มศัตรูเขาก็จะ port ไปหาศัตรูได้เลยนะครับ และเมื่อเราทะลวงระดับขั้น ยังปลดล็อกพวก skill ลมกดสะบั้น ยกเป้าหมายศัตรูด้านหน้าทำให้ลอยขึ้น หนึ่งจุดห้า วิได้ด้วยนะครับร่างปกติก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นร่างหายาก ภาพ art สุดเท่ พร้อมตัวละครเท่ขึ้นด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็น skin ปาร์ตี้สระน้ำนะครับ แต่ถ้าเราจะเล่นแท้งเป็นนางฟ้าหกปีกเซียนเล่นทรีเขาจะมี skill ที่ทำให้ศัตรูถอยหลังและก็ลอยขึ้นได้ ยิ่งในกรณีที่อยู่ในเขตแดน จะทำให้ศัตรูสูญเสีย energy แบบต่อเนื่อง ในกรณีที่เราเอาไป PVP อ่ะตัวละครนี้จะดีมากๆ เขาจัดให้เป็นตัวละครยอดนิยมเลยนะครับสำหรับตัวแท้งถ้าใครไม่มี เอส เอส รอไปเปลี่ยนอีกทีก็คือเซียนเล่นสรีนางฟ้าหกปีกร่าง เอส เอส บวก skill ติดตัวของเขาเนี่ยเขาจะบินไปข้างหน้า และทำให้ศัตรูลอยขึ้นเลเวลหนึ่ง หนึ่งวิด้วยกัน เมื่อเราทะลวงมากขึ้นนะครับก็จะได้รับพวก skill เพลิงแท้ตะวัน skill นี้ก็จะฟื้นฟูต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันก็จะเผาไหม้ศัตรูโดยรอบสร้าง P damage แบบต่อเนื่องได้ด้วยนะครับอีก skill หนึ่งดาบศักดิ์สิทธิ์การที่เขาโจมตีฝ่ายศัตรูโดนหนึ่งตัวก็จะฟื้นฟูหนึ่งครั้งเรียกได้ว่าฟื้นฟูต่อเนื่องจาก skill ตรงนี้แหละ นอกจากนั้นก็จะมีพวก passive และหลังจากที่เราปลุกพรสวรรค์จะได้เทพทูตสวรรค์หกปีกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรู ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดมึนงงหนึ่งวิ ยิ่งสามารถปลดกายแท้วิญญาณยุทธได้นะครับเขาจะทำการชิง Energy ของศัตรูเป็นแท้งสุดโหดที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดสำหรับร่าง skin ของเขานะครับก็จะมี skin แบบนี้ล้ำค่า และก็จะมี skin แบบหายากนะครับก็จะเป็นเทพธิดาคิตตันในส่วนของตัวละครช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส ตัวไหนเนี่ยก็เก่งหมดทั้งสองตัว แต่นี้ผมได้เทพอาหารออสการ์มานะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้โคตรดีที่เป็นตัวละครแรกๆที่แนะนำให้เปิดหา เพราะเขาสามารถฮิวได้แบบต่อเนื่อง และทำให้ติดสถานะยืนหยัดทะลวงขั้นไปสูงก็จะปลดพวก skill ไส้กรอกเขียวสุดเข้มฮิวด่วนให้ฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดและไล่ติดเอฟเฟกต์ขีดจำกัดต่อเนื่องแปดวิทุก หนึ่งจุดห้า วิจะได้ฮิวหนึ่งครั้งซ้อนทับกันได้สูงสุดห้าขั้นด้วยกันและยังมีตรงนี้นะครับขจัดสถานะลด speed ของฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดและไล่ติดสถานะโบยบินก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มหลบอย่างมากในกรณีที่เราปลุกพรสวรรค์ได้ก็จะได้ตรงนี้อีกนะครับฟื้นฟูเป้าหมายต่อเนื่องพร้อมทั้งขจัดผลเอฟเฟกต์มึนงงกลายเป็นหินและยังฟื้นฟูบาดเจ็บอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผมบอกเลยนะการปลุกพรสวรรค์เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรโหดแต่ถ้าเราเปิดไม่ได้เนี่ยเราสามารถไปใช้พวกอาอินหรือนิ่งลงหลงก็ได้นะครับสองตัวนี้ถือว่าเป็นสองตัวละครที่ดีอีกอย่างเลยก็คือเราสามารถเอาเป็นตัวละครช่วยต่อสู้หรือเป็นตัวละครเปิด buff ก็ได้อย่างเช่นอาอินเนี่ยเขาจะทำการ heal แล้วก็เปิด buff เพิ่มพลังโจมตี skill ติดตัวก็ยังทำการเปิดเขตแดนเงินคามฟื้นฟู เอส พี แบบต่อเนื่องหลังจากที่เราทะลวงและเราได้ skill ฟ้าคามมายังมีเพิ่มคีให้อีกต่างหากนะครับถ้าเราปลุกพรสวรรค์จะได้เงินคามโปรดปานก็จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายเพิ่มความเร็วในการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มค่า crit rate อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ทั้ง heal ได้ทั้งเปิด buff crit ส่วนถ้าเป็นนิ่งลงหลงตัวนี้หลักๆเลยก็คือจะเอามาเปิดโล่ดูดซับ damage และก็ฟื้นฟู heal ได้ด้วยเมื่อ เอส พี ของเป้าหมายยิ่งต่ำการ heal ของเขาก็จะแรงมากขึ้นและถ้าฝ่ายพันธมิตรที่มี เอส พี น้อยที่สุดได้รับโล่ดูดซับ damage ความเร็วในการโจมตีของเขาก็จะเพิ่มขึ้นส่วนในกรณีที่เราปลุกพลังพรสวรรค์เขาจะเปลี่ยนโล่จากดูดซับ damage เป็นเพิ่ม Energy สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับการที่เราจะเปิด Ultimate ก็จะไวมากยิ่งขึ้นเราอาจจะเล่นเทพอาหารออสการ์เป็นตัวละครหลักอาจจะใช้งานอาอินเป็นตัวละครช่วย support หรือเจ้านิ่งลงหลงมาเป็นตัวละคร support เปิดโล่ได้ส่วนตัวละคร damage อย่างที่เกิดนะครับในกรณีที่เพื่อนๆได้ถังซานชาติก่อนมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะตัวเนี้ยโคตรดีจากที่ไปดู tier ยังไงก็ tier ระดับ เอส เอส นะครับเขาเป็น damage กายภาพที่รุนแรงมากเขาจะได้ทั้งโจมตีไม่สนโล่ของศัตรูและยังลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูลดลงลดเกราะป้องกันของศัตรูลดลงได้นะครับยิ่งปลุกพรสวรรค์เขาจะทำลาย def ของเป้าหมายและทำให้เป้าหมายเนี่ยโดน damage ได้แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเอาไป combo คู่กับเทพสงครามใต้มู่ไปเทพมู่ไปเนี่ยจะออกแนวไปทางการโจมตีแบบหมู่สร้างความเสียหายแบบ เอ โอ อี สามารถฉุดดึงล้างศัตรูได้แล้วก็ยังมีพุ่งไปหาศัตรูทำให้เกิดเอฟเฟกต์ลอย ศูนย์จุดห้า วิส่วน skill อื่นๆเนี่ยจะเน้นไปทางทำให้ศัตรูเนี่ยติดศูนย์สลายออกไปทางเก็บ stack ซะมากกว่าเนาะส่วนในกรณีที่เราปลุกพลังได้นะครับเขาจะเพิ่ม P damage ของตนและก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ยิ่งอัพดาวไปเยอะนะครับการเพิ่มความเร็วและเพิ่ม P damage เนี่ยจะเยอะมากๆในกรณีที่เราไม่มีสองตัวละครนี้เรายังสามารถใช้ถังซานร่างระดับ S ร่างนี้ก็พอนะครับที่เป็นตัวละครแจกในวันที่สองและเราก็ยังได้ในโค้ดตัวนี้เหมาะกับการเคลียร์มอนในช่วงเริ่มต้นมากเด่นๆแล้วก็คือเขาก็จะสร้างความเสียหายแบบหมู่ เวลาจู่โจมก็ยังทำให้ศัตรูติดมึนงงได้ด้วยนะครับไม่ใช่มีแค่ skill ติดตัวนะยังมีพวก skill ตรงเนี้ยมีโอกาสทำให้เป้าหมายติดมึนงงยิ่งปลุกพรสวรรค์นะครับการโจมตีสี่ครั้งมีโอกาสทำให้ศัตรูติดมึนงงเพิ่มเติมไปอีกบอกเลยโคตรดีแล้วเราก็เอาไปเข้าคู่กับเฉินซินมีตัวละครโจมตีแบบหมู่แล้วก็ต้องมีตัวเดี่ยวเพื่อมาเก็บพวกบอสเก็บพวกมอนหลักๆตัวเนี้ยจะเด่นไปทางการโจมตีแบบเดี่ยวนะครับสามารถเอามา combo คู่กับถังซานได้แต่ถ้าเราจะไม่เล่นเฉินซินเราสามารถเล่นปีปีตงเราจะเอาเพชรไปซื้อจาก วี ไอ พี หนึ่งได้เลยนะครับตัวนี้เขาจะมีอยู่สองร่างด้วยกันนะถ้าร่าง P Attack เขาจะสร้างความเสียหายแบบหมู่แต่ถ้าเป็นร่าง M Attack เขาจะสร้างความเสียหายแบบเดี่ยวเด่นๆเลยก็คือการเพิ่ม Energy แล้วก็จะลดการ heal ของศัตรูที่ได้รับลดลงยังพลิกแพลงได้หลากหลายแบบถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าใช้นะครับอีกอย่างตัวนี้รู้สึกว่า skin จะสวยมากนี่เลยครับ skin แม่มดลาตีแต่ไม่ใช่ตัวละครอื่นๆไม่มี skin นะครับมีนะครับอย่างถังซานเนี่ยสัญญาห้าปีโคตรเท่อย่างอันนี้ก็จะเป็น skin หายากนะครับนี่มี skin ผู้พิทักษ์ดวงดาวหรืออย่างเฉินซินนะครับก็จะมีเซียนกระบี่ไทเก๊กแล้วก็เกาะทองคำจากตรงนี้ส่วนพวกตัวละครสายเวทเนี่ยเอาจริงๆไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ถ้าเราไม่ได้เล่นปีปิตงจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตู้กุปอนะครับตัวเนี้ยเอามาเป็นตัวละครช่วยสู้เพื่อมาปล่อยใช้งาน skill ได้เขาจะสร้างความเสียหายแบบหมู่และตีได้แรงมากๆแต่ในกรณีที่เรามีร่าง เอส เอส อย่างฟีนิกซ์หมาหงจิ้นอันเนี้ยเอามาเป็นตัวละคร damage หลักเพื่อใช้งานเอามายืนคู่กับเทพสงครามใต้มู่ไปถังซานชาติก่อนก็ได้นะครับเลือกได้ตัวใดตัวหนึ่งแต่ถ้าไม่คิดอะไรมากก็เติมเงินนะครับเพื่อเอาจูชิงเอามา combo คู่กับเทพสงครามใต้มู่ไปเพื่อมาเล่นทีมแบบที่ผมเล่นอยู่ก็ได้เหมือนกันนะครับทีมก็จะเป็นแบบนี้นี่เวลาเรามาต่อสู้ดูฉากครับเปิดตัวน้องหกปีกเนี่ยก็บินไปก่อนเลยเห็นไหม และตัวนี้ฮะออสการ์ถูกติดขังไว้ก็เท่านั้น แต่ผมใช้ฟีนิกซ์หมาหงจิ้นนะครับปล่อยใช้งาน skill ช่วยเหลือโดยที่เราไม่ต้องเอามาเล่นเพราะตัวละครพวกนี้เราจะดันพลังหมดอยู่แล้วผมบอกเลยนะยิ่งต่อสู้อันนี้หน้านี้ยิ่งเดือด เนี่ยดูฉากการต่อสู้ อ่าเขาก็ใช้หกปีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ถังซาน combo คู่กับเทพสงครามใต้มู่ไป แต่เขาไม่มี sup ซึ่งเรามี sup เรา heal แบบต่อเนื่องดูเลือดของเขาลดไปแล้ว เห็นไหม การที่เรามี sup อ่ะจะช่วยได้เยอะมาก เราจะใส่แต่ตัวละคร damage อย่างเดียวไม่ได้นอกจากเราจะจบศัตรูได้ดีนะครับได้ไว แต่นี่เขาใช้ sup เป็นอาอิน ก็จะเพิ่มพวกพลังโจมตีแล้วก็ heal ได้ แต่บางทีการ heal ล้นๆเลยมันจะไม่พอเวลาเราจะมาต่อสู้ตะลุยด่านท้าทายอะไรพวกนี้ก็จะต่อสู้ได้ง่ายมากขึ้น เพราะเราเล่นทีมแบบ balance balance เราไม่ได้เล่นทีมแบบโจมตีแบบโดดๆแต่จริงๆแล้วเราสามารถใส่พวกโจมตีสองตัวสามตัวได้ ในกรณีที่ตีด่านบางด่านที่เลือดของ monster เยอะเกินไปนะครับเพราะว่าต่อให้เราสามารถยืนได้ใช่ไหมแต่บางทีเราก็จะจบศัตรูไม่ได้ไม่ทันเวลานั่นเองนะครับ อ่าดู skill ของเขาปล่อย นี่ skill ของจูชิงนะครับโอ้โหตีไปกี่หลอดเนี่ย แล้วก็ไต้มูไปนะครับ ตีไปแบบ เอ โอ อี แล้วก็ออสการ์นะครับ นี่ heal แบบต่อเนื่อง โอ้โห บอกเลย โคตรเดือด เวลาเรามี sup พวกนี้แล้วนะ การเล่นของเราก็จะง่ายขึ้น เทพอาหารออสการ์ ใส่ตัวละครช่วยเสริมก็ได้นะครับ ยืนสบายเลย auto shield แค่เปลี่ยนตัวละคร damage หรือเปลี่ยนตัวแท้ง ในกรณีที่เราไม่ได้อยากได้ตัวละครแท้งนะครับ อืม แบบนั้นก็ได้ แต่ผมว่าตัวละครแท้งก็ค่อนข้างสำคัญนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่า อยากจะจัดทีมเป็นประมาณไหน ให้เราสู้ด่านได้หรือเปล่า แต่แค่นี้ผมก็ว่าน่าจะสู้ได้สบายแล้วนะครับสำหรับทีมนี้ เพราะหกปีกใช่ไหม เขาก็กางเขตแดน ศัตรูก็แทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับ <laughs> น็อกไป เรียบร้อย
อยู่กับเจ้า
ชนะเก็บ สาม ดาว ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ ว่าเราควรจะต้องเลือกจัดทีมวิญญาณจารย์แบบไหนดี เพื่อให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้น และการเล่นเกมของเราก็จะได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆไม่ควรพลาดกับเกม Spirit Master ตำนานภูตถังซาน ไปดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆได้เลยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดผมใส่ให้ที่ description แล้ว มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน อย่างเกม Spirit Master กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ